แต่หลังจากนั้นที่เราร่วมทีมกับท่านอธิการที่เราร่วมทีมกับจังหวัดที่เราร่วมทีมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยโครงการ U2T นะครับเราก็ไปไกลมากกว่านั้นนะครับนอกจากเราจ้างงานน้องๆนักศึกษาแล้วเนี่ยนะครับเรายังจ้างให้เขาไปพัฒนาชุมชนไปพัฒนาตำบลของเขาเอง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับชุดการแสดงราชภัฏพัฒนานะครับสวยสดงดงาม บนแท่นภูมิชัยพัฒน์ของเราเมื่อพร้อมแล้วนะครับนับถอยหลังพร้อมกันครับ5 4 3 2 1เรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปค่ะขอเชิญตัวแทนจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
1 2 3ไปครับ โอเค